ซื้อมาเมื่อวานแล้วหั่นเก็บ แต่อันเนี้ยหลายวันแล้ว นี่ ข่า ข่า โอ้ เดี๋ยวแป๊บนึง ไม่ยอมออก หอมอยู่เลย ข่า แป๊บ ลงเกลือหน่อย นี่ดอกเกลือ ดอกเกลืออร่อย วันนี้น้องจะต้มไก่ ต้มไก่ใส่เห็ด ต้มไก่ ต้มไก่ เติมน้ำหน่อย เมื่อกี้มันแข็งนะ เอาน้ำใส่ <laughs> น้ำใส่ นี่ ซื้อมาจะได้ไม่เสียของ ใส่เยอะๆ ก็ได้ แต่เดี๋ยวโดนอีแม่ด่า แค่นี้พอ ใส่อะไรมาเยอะแยะ <laughs> ใส่อะไรมาเยอะแยะ นี่ หัวหอม อ่ะ ต้มก่อน ต้มก่อน ลืมอะไรเนี่ย ไม่น่าจะลืมนะ นี่ ลืมความนัว ใส่แค่เศษ 1 ส่วน 3 ก้อนพอ ไม่ต้องใส่เยอะ เดี๋ยวมันกลบรสชาติอื่นหมด อือฮึ อุ๊ย หนุ่มช่างมาแล้ว โอ้ยลืม ใบ มะกรูดเดี๋ยวไปเก็บก่อนแป๊บ แป๊บแป๊บแป๊บ มาแวว ใส่ไก่เลย ไม่หั่นนะวันนี้ ไก่มันหั่นมาแล้ว ไก่มันหั่นมาแล้ว โอ้ใช้กระบวยนี้ไม่ได้ ต้องอีกกระบวยหนึ่ง ต้องใช้กระบวยนี้ ต้มไก่ ใส่เลม่อน ต้องอร่อยแน่ หอม เอามาไม่เยอะแค่3ใบก็พอ หอม เดี๋ยวเราค่อยบุบพริกใส่ทีหลัง ใส่แครอทด้วยดีกว่า <coughs> ใส่แครอทด้วยดีกว่า เดือดหน่อยสิเร็วๆ เดือด แป๊บหนึ่ง ใจร้อนยิ่งกว่าไฟ จะใครซะอีกก็ฉันนี่เลยล่ะ เพราะคนกินหิวแล้ว หิวแล้ว แจกแครอทหน่อย ลืม ต้มไก่ต้มไก่ ต้องหอมผักชี ผักชีไปเรื่อย ต้องไฟหน่อย ใส่เห็ด ใส่เห็ด ต้มไก่ใส่เห็ด จริงๆ ใส่มะขามเปียกก็ได้นะ อร่อย โหย เยอะเลยนะเนี่ย โห เกินมื้อแน่เลย <laughs> ค่ะ <laughs> ค่ะ เกินมื้อแน่เลย เกินมื้อแน่เลย หอม น้ำข้นๆ เลย ความนัวได้แล้ว ขาดเผ็ดกับเปรี้ยวอีกหน่อย นี่ เลม่อน น้ำเยอะมาก เอา บุบพริกแล้ว <laughs> บุบพริกแล้ว บุบพริกแล้ว ใส่พริก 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 นี่ นี่ รับรอง วันเนี้ยจัดจ้าน วันนี้ขอเผ็ด วันนี้ขอเผ็ด วันนี้ขอเผ็ดนะจ๊ะ วันนี้ขอเผ็ด โอ้โห แป๊บแป๊บแป๊บ แป๊บแป๊บ ปิดไฟ น้ำมะนาวหน่อย เยอะนะเนี่ย น้ำอะ น้ำอร่อย ไม่เปรี้ยวปิ๊ด แต่ก็ไม่หอมเหมือนไอ้มะนาว กลิ่นมันก็จะแปลกไปนะ เออ อื้อหือ กลิ่นออกเปรี้ยวนิดๆ ละ ไม่เปรี้ยวมาก แต่เขาก็ เขาไม่เปรี้ยวโดดอะนะ เขาเปรี้ยวนัวๆ แต่ก็ไม่นัวเหมือนมะขาม ไม่เปรี้ยวมาก ไม่เปรี้ยวโดดอะนะ แป๊บ ต้นหอมผักชี ผักชีใบเลื่อยก่อน ผักชีใบเลื่อยก่อน เคละ เคละ เคละหน่อย ผักชีใบเลื่อยมันได้กลิ่นแล้วใช่ไหม เสร็จปุ๊บ นี่ ตามด้วยต้นหอมผักชี โอ้ย น้ำร่วง น้ำร่วง เก็บให้หมด นี่ มีอะไรก็ใส่ลงไป ได้แล้ว พร้อมกิน เก็บก่อน พร้อมกิน พร้อมกิน โอ้โห โอ้โห ร้อนๆ โอ้โห หอม อันนั้นรสไม่จัดนะ รสไม่จัด แต่ออกเผ็ดนิดนึงวันนี้ ใส่ข่าเยอะก็เปรี้ยวเยอะ เติมกะทิลงไป ต้มข่าไก่ชัดๆ อือฮึ นี่ เดี๋ยวนะ นี่ ต้มไก่ แซ่บๆ นัวๆ ร้อนๆ สดน้ำร้อนๆ นะ อร่อยอร่อย หอม ใส่ผักชีไปเรื่อยด้วย ใช้ได้เลย น้ำอีกหน่อย น้ำนี่แหละเป็นตาแซ่บ อือฮึ โอ้ย สดน้ำนะ โอ้ย น้ำท่วมแล้ว ไป เสิร์ฟ มาต่อด้วยผัดผัก ต่อด้วยผัดผัก ผัดผัก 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 น้ำมันนิดหน่อย ใช้เหมือนกลัวเปลืองนะจ๊ะ พอแล้ว มันต้องเยอะ ผัดผัก วันนี้ซื้อข้าวโพดมา ทีแรกว่าจะทำต้มข่าไก่อะ ต้มบ้านๆ ก็พอ ไม่อยากใส่กะทิ ก็เลยอ่ะ ได้มีพริกเหลืออยู่หน่อยนึง แล้วก็มีกะหล่ำ ผัดใส่กุ้ง เอาผัดใส่กุ้งทำไมไม่ใส่กุ้งก่อน กุ้งมันสุกแล้ว ใส่ก่อนแล้วมันแข็ง อันนี้ก่อน ผัดแต่ผัก แล้วกุ้งเอาไปลงคลุกทีหลัง กุ้งมันสุกแล้ว กุ้งมันสุกแล้ว อุ๊ย ได้แล้ว เขามีแต่พระกระโดดกำแพง อันนี้เธอกะหล่ำกระโดดกำแพง เติมน้ำหน่อย โอ้ยเป็นจานเหมือนกันนะเนี่ยหอม โอ้โห กระทะไหม้ ไม่เป็นไร ไฟแรงไปหน่อย ปรุงน้ำให้พร้อม ไอ้ ข้าวโพดเนี่ย มันสุกช้า ต้องใส่น้ำเข้าไปบ่มหน่อย นะจ๊ะเดี๋ยวนะจ๊ะ ใส่เยอะหน่อยน้ำข้าวโพดจะได้ นี่แหละเค็มลึกเลยในนี้ ทำไปเก็บไปเราแป๊บ พริกหน่อยพริกเกมหน่อย สุกนิ่มๆนะสุกนิ่มๆ บ่มไว้บ่มไว้ ไม่สุกไม่อร่อยเลยนะ ไม่สุกไม่ชอบประมาณนั้นน่ะ เราไม่ชอบเอง อะไรจ้า เติมพริกไทยหน่อย ยากตอนนี้แหละ มันไม่ได้เหมาะกับการที่เอามานั่งปั่นใส่ของกับข้าวในกระทะนะ น้ำตาลหน่อย มันเหมาะในการวางไว้บนโต๊ะเครื่องปรุง โรยพริกไทยหน่อยอะไรอย่างเงี้ย เสร็จแล้วก็นี่ กุ้งลงไปคลุก สะดุ้งไฟน้อย ถ้าใส่ลงไปตั้งแต่แรกอ่ะ กุ้งมันจะแข็ง หดเหลือนิดเดียวนะคะ กุ้งนี่กุ้งมันสุกมาแล้ว อันนี้แค่ให้มันร้อนเฉยๆ ตัวโตๆ ข้าวโพดกะหล่ำกุ้ง ว้าว กินกับข้าวสวยก็ต้องมีน้ำคลุกคลิกคลุกคลิกนิดหน่อย ผัดแห้งๆอ่ะมันไม่ค่อยชอบ ไม่ใช่ไม่อร่อยนะ ก็แล้วแต่คน แต่เราชอบแบบนี้ นี่ปิดไว้ก่อน เห็นไหม ใส่ไปแป๊บเดียวหดเลย ใส่แป๊บเดียวหดเลย ตักสิจ๊ะ ตักเสิร์ฟ กลิ่นพริกหอม ใส่พริกหยวกลงไปอะนะ <laughs> ใครไม่อร่อยฉันอร่อยแล้ว นี่ ใครไม่อร่อยฉันอร่อยแล้ว ใครไม่อร่อยฉันอร่อย คนกินรอต้องใจจดใจจ่อ เรียบร้อย โอ้โห กรุ่นๆเลย เหน็บช้อนซะหน่อย นี่ เหน็บช้อนซะหน่อย ได้แล้ว กินกับข้าว นะ อร่อย กินได้เยอะๆ อร่อยอร่อย พร้อม